สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจาก ฟอร์คิด วันนี้ เรามีวิธีการเลือกของเล่นสำหรับเด็กภาษาล่าช้า จากครูคนินนักแก้ไขการพูดมาฝากค่ะ ในฐานะนักแก้ไขการพูด เราใช้ของเล่นในการกระตุ้นพัฒนาการทางภาษาและการพูดค่อนข้างมาก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นเช่นเดียวกัน ที่ผู้ปกครองจะสามารถเลือกใช้ของเล่นเพื่อกระตุ้นให้ลูกพูดได้เก่งขึ้น ข้อหนึ่ง ของเล่นที่แนะนำอาจจะเป็นของเล่นประเภทที่ไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ ไม่ต้องมีแสง มีเสียงมากมาย เพราะยิ่งเด็กเล่นเยอะ เล่นนานเกินไป ก็จะเป็นข้อดีที่ผู้ปกครองจะเอาถ่านหรือแบตเตอรี่ของของเล่นเหล่านั้นออก เพื่อให้เด็กเข้ามาถามหา หรือว่าเข้ามาร้องขอ เราจะกระตุ้นการสื่อสารให้เด็กพูดคุยกับเรา เช่น เอาอีก เอาถ่าน ใส่ถ่านอีกนะ หรือถ้าหากเป็นเด็กที่พูดได้บ้างแล้ว เราก็อาจจะช่วยพัฒนาวิธีการคิดว่าถ้าถ่านหมดหรือแบตหมด เราจะทำอย่างไรกันดี ข้อสอง อย่าเล่นของเล่นที่มีวิธีการเล่นตายตัว ของเล่นที่เราใช้เล่นกับเด็กไม่จำเป็นต้องเล่นตามจริง เช่น รถยนต์ เราไม่จำเป็นต้องบังคับว่าต้องวิ่งบนถนนเท่านั้น เราอาจจะลองไปวิ่งที่กำแพง เพดาน หรือเอาไปเล่นที่อ่างน้ำแทนเรือก็ได้ พยายามอย่าคิดอะไรตายตัว ตัวอย่างของเล่น ห่วงสวมแกน ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เท่านั้น เอาไปกลิ้ง เอาไปหมุน หรือเอาไปเล่นสมมติเป็นโดนัทก็ได้ ข้อสาม เล่นของเล่นที่หาง่าย สะดวก และน่าสนุกสำหรับเด็ก ยกตัวอย่าง รถ ตุ๊กตา ชุดอาบน้ำ ชุดทำอาหาร คุณหมอ เล่นดิน เล่นทราย ชุดฟาร์มสัตว์ ตัวต่อ บล็อกไม้ สำคัญคือต้องสัมผัสได้ว่าเด็กเล่นแล้วสนุก ข้อสี่ ของเล่นไม่มีเพศ วิธีการเล่นไม่มีเพศ ดังนั้นเด็กผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเล่นแต่ของที่สวยงาม หรือเด็กผู้ชายจะเล่นตุ๊กตาแต่งตัวแต่งหน้าทำอาหารไม่ได้ เพราะการเล่นคือความสนุกและความสร้างสรรค์ เด็กเล่นตามที่ตนเองเห็นมาจากประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน และนำมาเลียนแบบเพื่อความสนุก ข้อห้า ข้ามข้ามวิชาการไปบ้างก็ได้ ในเด็กเล็กบางคนอาจต้องเรียนรู้ตัวอักษรไทย อังกฤษ รูปทรง สี บางครั้งการเล่นไม่ต้องวิชาการ และเล่นแค่เอาสนุกช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ภาษาจากคุณก็พอ เพราะบางครั้งวิชาการอาจทำให้เด็กเบื่อได้ ข้อหก ลองใช้ของเล่นที่ทำให้เด็กเคลื่อนไหว พยายามอย่าเล่นอะไรที่อยู่กับที่มากนัก เด็กต้องได้เคลื่อนไหวร่างกาย ลองหาการเล่นที่ตาดู มือทำ และปากส่งเสียง ข้อ เจ็ด สำคัญที่สุดออกไปเล่นนอกบ้านบ้าง เป็นเรื่องสำคัญจำเป็นอย่างมากที่เด็กต้องได้เคลื่อนไหวอย่างอิสระ ไม่ต้องกังวลของแตก ของพัง ได้เรียนรู้ที่จะเล่นสนุกและใช้แรงอย่างเต็มที่ ข้อ แปด ของเล่นน้อยแต่มาก บางครั้งไม่ต้องใช้ของเล่นหลายๆชิ้นมาเล่นพร้อมกัน เพราะมันอาจจะทำให้เด็กรู้สึกว่ามีของเล่นมากเกินไป และอาจทำให้เสียสมาธิได้ง่ายๆ ข้อ เก้า บางครั้งการเล่นที่สนุกที่สุดไม่จำเป็นต้องใช้ของเล่นเลย อย่าลืมว่าการเล่นที่สนุกที่สุดคือคุณแค่เล่นกับลูก ก็ทำให้เด็กสนุกและอยากสื่อสารเพิ่มมากขึ้นแล้ว ผู้ปกครองลองเอาไปปรับใช้ที่บ้านกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ